Say hi ทุกคนนะคะ วันนี้ออมก็จะมาแต่งหน้าตาม reference แบบนี้เลยติ๊งตัวนี้น่ารักมาก เรามาเริ่มที่ รองพื้นกันก่อนเลย วันนี้นะคะ น่ารักมาก ก็คือว่าไม่อยากจะอวดเลย แต่ก็คือมันต้องอวดแล้วแหละ เพราะว่าเขาส่งมาให้ค่ะ แบรนด์ DIACY นะคะ ก็ส่งมาให้เยอะแยะน่ารักมากเลย เป็นแป้งสองตลับนะ อยู่ในนี้อันนึง แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ก็คือเขาให้มาทั้งเซตแบบนี้เลย so cute ตัวนี้ก็คือเบอร์หนึ่งศูนย์นะคะ เดี๋ยวจะสวอชให้ดู วิธีการใช้ก็คือใช้พัฟแตะๆลงไป หรือว่าเราสามารถที่จะใช้แปรงก็ได้ แล้วแต่แบบว่า ความสะดวกของเรา อันนี้ก็คือเบอร์หนึ่งศูนย์ จะเห็นความขาวตรงนี้ไหม เราต้องใช้แบบ ออมคิดว่าตัวเนี้ย เราน่าจะต้องใช้แปรงเพื่อที่จะ blend ให้มันเข้ากับผิวเนาะ ต่อไป เบอร์สองศูนย์ค่ะ โอเค เป็นสีเนื้อแบบนี้นะคะ ไม่ได้ขาวเวอร์อะไรขนาดนั้นนะ ดูดิมันโอเคกับกลืนกับสีผิวแล้วนะ โอเค เริ่มลงรองพื้นจริงๆแล้ว วันนี้จะใช้เป็นเบอร์สองศูนย์นะคะ ของ DIACY ก็ลงเลย เออ ต้องใช้เวลาเกลี่ยนิดนึง ก็คือจะบอกว่านิดจ้ำนิดเดียวก็คือแบบพอแล้ว อันนี้ก็คือ ข้างนี้ลงแป้งเบอร์สองศูนย์นะคะ ข้างนี้ยังไม่ได้ลงอะไรเลยยกเว้นมีแต่รอยสวอชตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ในเรื่องของการแบบว่าทำให้ผิวหน้าสว่าง แล้วก็ เอ่อ ดูแบบไม่โทรม ถือว่าได้ แต่ว่าเรื่องของการปกปิดเนี่ยอาจจะต้องแบบ เออ เราต้องไปลงคอนซีลเลอร์มามาก่อนนี้ ใช่ ฉันลืมลงคอนซีลเลอร์ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าทดสอบแป้งนะทุกคน ถือว่าทดสอบแป้ง ต่อไปเราก็จะมาต่อกันที่ตากันเลยนะ สีส้มนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ ต่อไปไฮไลท์ที่จะใช้นะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ต่อไปเราจะดัดขนตาแล้วก็กรีดอายไลเนอร์กัน ขอเริ่มที่อายไลเนอร์ก่อนเลย เพราะว่าถนัดกรีดก่อน อันนี้ก็คือแนะนำให้กรีดไปตามรูปตาของเราได้เลยนะคะ เพราะเราแบบเป็นคนหางตาตกอย่างเงี้ย มันก็ภาวนาว่ามันต้องเท่ากัน แกมันจะโคเรียให้ฉันปะวะ โอเคพอแค่นี้ค่ะ <laughs> สำหรับการกรีดอายไลเนอร์นะ แต่ปกติเราก็กรีดอย่างนี้ป่ะ เดี๋ยวจะต้องปัดขนตาล่างอีก ก็ตาประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นลงคิ้วกันต่อค่ะ ทำการแบบว่าเบลนเบลนหัวคิ้วนิดนึง ต่อไปนะคะเราก็จะมาไฮไลท์ดั้งกัน ก็จะลงประมาณนี้ เริ่ม blend กันเลยนะคะ จมูก อุ้ย มันพุ่งอยู่นะทุกคน อันนี้คือลองมาจากใน Twitter ใช้ได้เอาไปใช้กัน เราจะใช้เป็น เอ่อ จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นก็ได้ที่มันเนื้อบางๆเลยนะคะ แต่ไอที่ปาก พอเราได้ปากซีดประมาณนี้ประมาณนึงแล้ว เราก็จะใช้ลิปตัว ลิปโทนชมพูอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้ลงไปก่อน ส่วนด้านในเราก็จะใช้สีแดงเพิ่มเข้าไปนะคะ มาต่อกันที่แก้มเลย แก้มเราใช้ตรงนี้ได้เลย แก้มเราใช้ตรงนี้เลยไม่ได้พูดเล่นนะ ก็คือแต้มๆไปทุกคน โอ้สีมันน่ารัก ทุกคนคะเราต้องมั่นใจแล้วก็เชื่อใจกันละกันในการ ประมาณนี้นะคะ แต่ก็ถ้าใครจะเพิ่มเติมตรงแบบเออขนตาปลอมหรือว่าคอนแทคเลนส์อะไรเนี้ยก็คือได้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบหรือว่าอยากจะติอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของออมด้วยนะคะ ก็มี Ig กับ Facebook Page ด้วยเนาะที่ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน เวลาจะลงรีวิวเยอะๆๆๆเลย ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้ว แล้วก็เข้ามาดูคลิปใหม่ของออม ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามด้วย เจอกันจ้า